สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Novavax นะครับ ซึ่งเป็นวัคซีนที่ปัจจุบันก็เห็นว่ามีเข้าประเทศไทยแล้วนะครับ รวมทั้งที่อเมริกาก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวนี้ทำไมมันถึงใช้เวลานานนักในการพิจารณานะครับ แต่ก็จะมาเล่าถึงคุณสมบัติของมันกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนิยวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับวัคซีน Novavax นะครับ หรือมันเป็นวัคซีนที่เรียกว่าเป็น subunit โปรตีนนะครับ จริงๆ มันก็คือตัว spike protein หรือโปรตีนหนามสำเร็จรูปนั่นเองนะครับที่ฉีดเข้าไปในร่างกายนะครับ โดยอันนี้เนี่ยมันจะเป็น การฉีดเข้ากล้ามนะครับ ในตัวหลอดหนึ่งนะครับ หรือขวดหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีทั้งหมด 10 โดสนะฮะ สามารถฉีดได้ทั้งหมด 10 โดส ในแต่ละโดสเนี่ยจะประกอบไปด้วย 0.5 cc นะครับ ในนั้นเนี่ยจะมีโปรตีนหนามอยู่ 5 ไมโครกรัมนะครับ แล้วก็มี 50 ไมโครกรัมเนี่ยเป็นสารซึ่งเรียกว่า Matrix M นะครับ หรือเป็น adjuvant นั่นเองนะครับ ตัว adjuvant เนี่ยมันก็คือเป็นตัวที่ทำให้วัคซีนเนี่ยมันก่อประโยชน์มากขึ้นนะครับทำให้ไม่มีการทำให้เกิดการ สร้างการอักเสบ แล้วก็ทำให้มีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ adjuvant เข้าไปมันก็จะทำให้ตัววัคซีนเนี่ยตอบสนองไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเป็น adjuvant เปล่าๆเลยก็จะทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นต้องมี 2 ตัวประกอบกันนะครับ ทีนี้ไอการฉีดวัคซีน Novavax เนี่ย2เข็มนะครับ มันจะห่างกันทั้งหมด 21 วันหรือประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ แต่ว่าจะนานกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าในงานวิจัยของเขาเนี่ยคือ 21 วันนะฮะ บวกลบได้ส่วนใหญ่จะต้องบวกนะครับ ลบไม่ได้นะครับ ฉีดก่อน 21 วันเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากว่าภูมิต้านทานมันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ รายงานฉบับแรกที่ออกมานะครับ ก็พบว่ามันสามารถป้องกันตัวเชื้อไวรัสตัวนี้ได้ประมาณสัก 90% นะครับ คือกลุ่มที่ได้รับการฉีดวัคซีนกับกลุ่มที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ กลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะครับ จะมีโอกาสติดเชื้อได้มากกว่านะครับ แล้วก็ถ้าติดเชื้อมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็นรุนแรงเนี่ยก็จะเป็นมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ กลุ่มที่ฉีดวัคซีนขอโทษทีนะครับ ถ้าเรา ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ยังสามารถที่จะเป็นตัวโควิดได้ แต่โอกาสมันจะน้อยกว่าในกลุ่มที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ถามว่าเวลาเป็นถ้าเกิดสมมุติว่าเราฉีดวัคซีนไปครบแล้วนะครับ ถ้าเกิดเป็นขึ้นมาเนี่ยจากรายงานเขาก็ไม่เจอว่าคนไหนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วจะมีโรครุนแรงนะครับ อย่างไรก็ตามในนี้เราต้องทราบก่อนว่าในขณะที่เขาทำการวิจัยเนี่ยนะครับ ช่วงนั้นมันเป็นการระบาดของสายพันธุ์แอลฟานะครับ แต่ปัจจุบันก็เนื่องจากมันมีสายพันธุ์ตัวอื่นออกมานะครับ แล้วก็ปัจจุบันสายพันธุ์หลักก็คือตัวโอไมครอนนะครับ ก็อาจจะต้องมีผลที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราไปดูในเว็บไซต์ของ Novavax นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกำลังมีการทำการทดลองในประเทศอังกฤษ เม็กซิโก แล้วก็อเมริกาอยู่นะครับ ก็จะเจอว่าเวลาที่เราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะป้องกัน ตัวเชื้อโอไมครอนได้ค่อนข้างที่จะมากอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีการทดลองการฉีดเข็มที่3นะครับเข็มที่3เนี่ยจะห่างจากเข็มที่2 6 เดือนนะครับก็พบว่ามันสามารถที่จะป้องกันตัวโอไมครอนได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับแล้วก็ภูมิต้านทานที่ได้เนี่ยก็จะสูงกว่าหลังจากฉีดเข็มที่2ไปหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับ ทีนี้ วัคซีนตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าในขวดขวดหนึ่งนะครับมันจะฉีดได้ทั้งหมด10 โดสนะฮะแล้วก็จะเก็บในอุณหภูมิตู้เย็นปกติแล้วเนี่ยนะครับ 2-8 องศานะครับโดยเก็บได้นานประมาณสัก9 เดือนนะฮะถ้าหลังจากนั้นก็อาจจะต้องมีการโยนทิ้งแล้วก็เปลี่ยนอันใหม่นะครับ ก็จะเกิดคำถามตามมาว่าเอ๊ะแล้ววัคซีน Novavax เนี่ยเราจะเอามาใช้เป็นฉีดเข็มกระตุ้นฉีดเป็นเข็มแรกหรือฉีดเป็นเข็มอย่างไรจะฉีดสลับกับวัคซีนอื่นได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า จากการทดลองของเขาเนี่ยจะเป็นการทดลองแค่การฉีดแบบตัวเขาเดี่ยวๆเลยนะครับตั้งแต่แรกเท่านั้นนะครับดังนั้นการที่เราไปฉีดสลับกับตัวอื่นเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลนะครับแต่เท่าที่เราดูจากหลักการการทำงานของวัคซีนแล้วนะครับมันก็สามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับจะใช้เป็นฉีดเข็มกระตุ้นหรืออะไรก็ได้ผมคิดว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับถ้าดูจากประสิทธิภาพของมันเนี่ยจะสูงประมาณของ mRNA เลยนะครับก็คือประมาณสัก 8-90% นะครับ ต่อมาคนก็คงสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างหรือเปล่านะครับผลข้างเคียงส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็นผลข้างเคียงแบบที่เฉพาะที่นะครับก็คือว่ามีการปวดหรือเจ็บบริเวณที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปนะครับมีอาการมีไข้ได้ต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้โตได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับอาการพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิดเดียวแล้วก็หายไปเองในช่วงประมาณไม่กี่วันนะครับ แต่ว่าอันนึงซึ่งเจอได้ก็คือมีการเกิดเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้คล้ายกับกรณีของ mRNA นะครับแต่ว่าเจอไม่มากนะครับ ยังไม่มีการกำหนดว่าเอ๊ะมันจะเจอได้บ่อยในผู้ชายที่อายุน้อยหรือเปล่านะครับเหมือนกรณีของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาหรือเปล่าแต่ว่าก็เจอได้นะครับ ทีนี้หลังจากการที่เรามี mRNA วัคซีนออกมาในท้องตลาดแล้วก็ฉีดมาเป็นเวลานานมากแล้วนะครับมันก็ทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะวัคซีนตัวนี้มันบางครั้ง มันอาจจะเจอผลข้างเคียงต่างๆซึ่งยังไม่เจอในช่วงที่มีการทดลองได้นะครับแต่ว่า มันก็เป็นเพราะว่ามันออกมาใช้งานนานแล้วนะครับ สิ่งต่างๆที่เราปกติไม่เจอในช่วงทดลองเราก็อาจจะเจอได้ก็เช่นเดียวกับวัคซีนของ Novavax นะครับดังนั้นถ้าเราใช้ Novavax ไปนานๆเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะเจอผลข้างเคียงบางอย่างซึ่งไม่ได้กล่าวถึงในกรณีของการทำการทดลองได้นะครับอันนั้นก็ไม่แปลกนะครับเพราะทุกๆอย่างในโลกนี้มันก็เป็นเช่นนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ทดลองมาแล้วว่ามันปลอดภัยจริงถึงสามารถจะเอาออกมาใช้ได้นะครับ ต่อมาก็คือ ไอตัววัคซีนนะครับของ mRNA เนี่ยหลายๆคนก็คงจะได้ข่าวว่าเอ๊ะมันอาจจะทำให้มีลิ่มเลือดตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่านะครับมีเกิดสโตรกก็คือเป็นเรื่องเส้นเลือดในสมองอุดตันเป็นโรคหัวใจนะครับหรือว่าเป็น โรคภูมิต่อต้านตัวเองเช่น autoimmune ต่างๆเนี่ยมันจะรุนแรงเพิ่มขึ้นไหมนะครับและในกรณีของ Novavax เนี่ยมันจะเป็นได้หรือเปล่านะครับ ก็จากการทดลองทั้งหมดนะครับจากเอกสารของ FDA ที่ผมอ่านมาซึ่งผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับก็ไม่ได้เจอว่ามันเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับแต่บางอย่างมีความเกี่ยวข้องกันนะฮะเพียงแต่ไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนว่ามันมากกว่า ในคนทั่วไปหรือเปล่า เพราะว่าในคนที่ได้วัคซีนหลอกหมายความว่าไม่มี Novavax อยู่ในนั้น แต่ฉีดเป็นเหมือนกับน้ำเกลือเข้าไปนะครับ ก็เจอว่ามีอาการพวกนั้นได้นะครับ ซึ่งน้ำเกลือมันไม่ทำให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะไปโทษ Novavax ว่ามันทำให้โรค autoimmune หรือว่าโรคอื่นๆนะครับเป็นลิ่มเลือดตรงนั้นตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ซะทีเดียว เพราะว่าในขณะที่เราฉีดยาที่เป็นยาหลอกยาปลอมเข้าไปตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ตรงนี้ก็อย่ามามีประเด็นดราม่านะครับ เพราะว่าในการทดลองเนี่ยจริงๆเขาต้องมียาหลอกอยู่แล้วนะครับ เรียกว่า placebo นะครับ หรือว่า control group นะครับ เพื่อที่จะดูว่าผลที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลทางด้านป้องกันโควิด หรือว่าผลข้างเคียงของตัววัคซีนเนี่ย มันเกิดจากตัววัคซีนจริง ๆ หรือว่ามันเป็นการที่เรามโนไปเองนะครับ ถ้าเกิดว่าผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันไม่แตกต่างกันเลยทั้งในคนที่ได้ยาหลอกกับยาจริงนะครับ มันก็แปลว่าเอ๊ะ อันนี้มันไม่มีผลอะไรถูกไหมครับ แต่ถ้ามันแตกต่างกันชัดเจนอันนั้นก็ต้องมาดูแล้วว่าคนที่เขาได้ยาจริง ซึ่งก็คือวัคซีน Novavax กับตัวยาหลอกเนี่ยมันเป็นที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับดังนั้นโดยส่วนตัวผมนะครับคิดว่าคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนนะครับแล้วก็กังวลกับวัคซีนตัว mRNA ที่มีอยู่ในปัจจุบัน Novavax ก็เป็นทางเลือกของท่านนะครับก็รีบไปฉีดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับโดย 2 เข็มเนี่ยจะเป็นเข็มที่ฉีดเข้ากล้ามนะครับห่างกัน 21 วัน แล้วก็จะต้องมีการไป boost ในปัจจุบันนี้การทดลองเนี่ยเขา boost กันที่ 6 เดือนนะครับ 6 เดือน แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์การระบาดนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งซึ่งคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ protein subunit เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับคือจริงๆมันก็เป็นเทคโนโลยีที่เราเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กับวัคซีนพวกตับอักเสบบีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ใช่มาเพิ่งเอามามีตอนนี้นะครับถ้าเมื่อเทียบกับ mRNA นะ mRNA มันก็เหมือนกับเป็นพิมพ์เขียวอันนึงซึ่งทำให้ร่างกายของเราหรือเซลล์ของคนเราเนี่ยสร้างโปรตีนหนามนะครับแต่วัคซีน Novavax เนี่ยก็คือเป็นโปรตีนหนามฉีดเข้าไปเลยนะครับดังนั้นโดยสุดตัวแล้วสรุปแล้ววัคซีนตัวนี้ก็น่าจะเป็นวัคซีนที่เป็นทางเลือกที่ดีนะครับมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงแล้วก็ผลข้างเคียงอยู่ในเกณฑ์ยอมรับได้นะครับส่วนเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเนี่ยก็เจอได้นะครับแต่ว่าคาดว่าคงจะน้อยมากๆจนไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องห้ามนะครับแล้วก็คนที่มีโรคหัวใจหรือเคยมีเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบหรือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมาก่อนก็สามารถที่จะฉีดได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องกังวลซะมากเกินไปนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ